ติวเตอร์จากค่ายมานะครับ
ครับเป็นยังไงครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมของทางเมเจอร์แคร์
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับขอบคุณที่นึกถึงกันนะครับมีงานอะไรอีกก็เรียกใช้ใหม่ได้อีกเสมอครับ
ครับเป็นยังไงครับที่เมเจอร์แคร์ได้มีกิจกรรมอะไรอย่างนี้ทางด้านการกุศล
ดีครับสุดยอด รู้สึกเหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับประชาชนทุกคนนะทุกคนชอบดูหนังฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ไปดูหนังกับแฟนเมเจอร์ไปดูหนังกับแฟนไปดูหนังกับครอบครัวไปดูหนังกับเพื่อนฮะแล้วเมเจอร์ก็ได้นำเงินที่ได้พวกนี้ครับไปทำเป็นห้องโรงหนังให้กับคนที่ไม่มีโอกาสได้ดูโรงหนังหรืออะไรประมาณนี้ครับก็รู้สึกดีฮะ การดูหนังก็เป็นการทำบุญนะทุกคนช่วยๆกันฮะเพราะ
อืมแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับได้เตรียมเพลงมาร้องเพลงในงาน
ก็ตื่นเต้นนะก็จริงๆ จริงๆแล้วแบบว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่า เป็นเพลงในค่ายเราเองเราบอกว่าอุ๊ย ตื่นเต้นนะ
อื
<laughs> แล้วเพลงสุดท้ายมีพี่ๆขึ้นมาแจมด้วยครับก็ไม่ได้ซ้อมกันมาก่อน
ม
ก็ไม่รู้ว่าจะแบบ เราจะเป็นคนทำให้เขาล่มหรือว่า <laughs> อะไรประมาณนี้
อืมคือไม่ได้ซ้อมกันมาเลยแต่ว่าจะมีเขาที่ไปแจมที่เยาวราชกันมาใช่ไหมฮะ
อ๋อยังไม่ได้ไปแจมที่เยาวราชครับ
อ๋อไม่เห็นบอกว่าไปเจอที่เขาอ๋อ
เขาบอกเขาเคยเจอแต่ว่าแบบยืนชื่นชมมองห่างๆอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อคิด
ไม่ได้เข้ามาแจม
ว่ายังไม่ร่วมแจม แล้วเรียกได้ว่าเดี๋ยว จะมีซิงเกิลเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะหรือยังไงเอ่ย
ประมาณต้นปีแล้วกันครับกำลังจะเริ่มทำอะไรประมาณนี้
อืมแต่ว่าอาจจะมีอะไรร่วมกับซาร่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อถ่ายคลิป cover ฮะก็ถ่ายไปแล้วไม่แน่ใจว่าจะปล่อยตอนไหนก็รอชมฮะ
อืม อืมเรียกได้ว่าได้ติดตามชม
คลิปเพลงใหม่พี่ซาร่าฮะลองไปฟังกันนะทุกคนเอาใจลงไปเล่นเอง
อืมครับแล้วยังไงเดี๋ยวมีให้ติดตามยังไงพรุ่งนี้ไปงาน TikTok ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพรุ่งนี้ไปงาน TikTok มีชื่อเข้าชิงฮะแต่ไม่รู้จะได้ไหมทุกคนเขาโหดกันมากเลย
อืม ครับ
เราไปเด็กตัวเล็กๆนะเราไปแบบว่า ไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองเวลามันขึ้นรูปเราว่าเข้าชิงก็พอละเราผมรู้สึกว่าคงจะไม่น่าจะได้
อืม อ๋อยังไงก็อยากให้ส่งกำลังใจให้น้องได้ด้วย
ได้ครับก็
นะครับ
สู้ๆครับทุกคน
ครับแล้วยังไงคือ ให้ฝากผลงานติดตามน้องนิดนึงครับ
ก็ไปกดไอ้นี่ฮะไปกดติดตาม IG ค่ายมาเฟซค่ายมาแล้วก็ YouTube ค่ายมานะ ค่ายเนี่ยจะปล่อยเพลงของศิลปินทุกคนนะมีพี่ๆแบบว่าน่ารักกันทุกคนเลยผู้บริหารก็น่ารักพี่เจ้าของก็น่ารักศิลปินทุกคนก็น่ารักนะฮะก็แล้วก็ฝากตัวผมคนนี้ด้วยนะฮะก็ เป็นเด็กเปิดหมวกข้างถนนมา8 ปีแล้ว เริ่มจะได้เป็นศิลปิน เด็กใหม่ฮะก็ฝากด้วยนะครับ
อืมเรียกได้ว่าได้เจอพี่ๆน้องๆในค่ายเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่เขาน่ารักกันมาก
อ๋อแล้วจริงๆเราต้องมีการจัดเตรียมอะไร ในค่ายบ้างไหมฮะที่ว่าที่เราพอหลังจากที่เราเข้าไปในค่ายแล้วอะ
เหมือนเป็นการปรับตัวมากกว่าฮะบอกว่าเปลี่ยนวิธีการร้องวิธีการพูดเมื่อก่อนผมเล่นอย่างเดียวไม่พูดเลยฮะตอนนี้ก็เริ่มพูดบ้างอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังพูดไม่เก่งนะ
อืมก็สอน เราต้องเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อยากเรียนนะฮะแต่เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้
อืม แล้วจริงๆเราสามารถแต่งเพลงเองได้ไหมฮะ
แต่งได้ฮะเพลงที่จะออกก็น่าจะเป็นเพลงที่ผมแต่งฮะ
อ๋อครับถ้างั้นก็ลองติดตามมีโอกาสที่จะได้ชมประมาณ
ต้นปีแล้วกันนะ
ต้นปีแล้วครับครับ
น่าจะเดือนกุมภามีนาประมาณนี้ฮะ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวบอกมกราไปแล้วมันไม่ทันอะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับน้องครับ
ครับบ๊ายบายฮะ